อย่างเบอร์เกอร์เวียดนามเนี่ยหลายคนคงงงใช่ไหมคะว่าเอ้ยอะไรคือเบอร์เกอร์เวียดนามแต่ถ้าเกิดพูดถึง
อืม
BanhMi ชื่อรายการของเรานั่นเองก็จะรู้จักเลยใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับขึ้นโลโก้
โอเคค่ะเดี๋ยวไปติดตามกันได้นะคะโลโก้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
BanhMi ของเราเนี่ยค่ะก็คือจริงๆแล้วคนอาจจะคิดว่าเอ้ยต้นกำเนิดมันมาจากเวียดนามแท้ๆหรือเปล่าใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะก็คือต้นกำเนิดเนี่ยมาจากยุคล่าอาณานิคมนะคะของแบบฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษที่สิบเก้าที่เขาเข้ามาล่าอาณานิคมเนี่ยในเวียดนามใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่เขานำมาด้วยอ่ะก็ต้องเป็นอาหารที่แบบทานง่ายเนาะในช่วงสมัยสงครามก็คือตัวบาเก็ตเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็คือขนมปังเนาะแท่งยาวทั้งหนาแล้วก็ใหญ่อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่ะเคยไปตะวันตกใช่ไหมคะฝั่งยุโรปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าอุ้ยทำไมขนมปังที่นั่นน่ะมันใหญ่แล้วก็แบบหนาแล้วอาจจะเป็นแบบอันตรายต่อเหงือกฟันแล้วก็เพดานของเราด้วยนะคะเวลาทานไปจะรู้สึกว่ามันแบบด้านๆประมาณหนึ่งทีนี้ชาวเวียดนามก็เลยโอเคได้รับอิทธิพลมาแล้วได้บาเก็ตมาแล้วแต่จะทำยังไง
อืม อืม
ในเมื่อบาเก็ตของเขาอะหนาใหญ่แล้วก็แพงด้วยนะคะ เราก็เลยมาปรับเปลี่ยนให้แป้งอะค่ะบางกรอบมากขึ้นก็คือใส่แป้งน้อยลงเนาะแป้งข้าวเจ้าน้อยลงผสมแป้งเอ่อให้มันแบบ
อืม อืม
เบาขึ้นแล้วก็ใส่น้ำมากขึ้นมันก็จะแบบเบาลงแล้วก็นุ่มฟู นะคะในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของไส้
อืม
ส่วนของไส้เนี่ยถ้าเป็นฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็จะมาด้วยชีสเอ่อ
อืม
เนยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ประเทศเวียดนามอะก็เป็นประเทศเมืองร้อน พวกชีสเนยหรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ณเวลานั้นแล้วก็ด้วยความแพงด้วยเนาะ
อืม
ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอาหารพื้นเมืองก็อย่างเช่นแบบหมูยอหมู หมูปิ้งตับบด แล้วก็ในส่วนของพริกหรือว่าเครื่องเทศของเขาเล็กน้อยแล้วก็สุดท้ายขาดไม่ได้เลยก็คือผักผักเยอะๆผักอะไรก็แล้วแต่หลายอย่างมาก ใส่เข้าไปในนั้นมันก็จะแบบรวมเต็มอิ่มทีนี้ก็แบบสามารถทานได้ด้วย
อืม อืม
ขนาดที่อะอาจจะปรับเล็กลงนิดนึงเนาะบางคนอาจจะแบบซื้อครึ่งอันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ให้พอดีมือแล้วก็กินง่ายราคาถูกเหมาะกับคนเวียดนามที่สามารถแบบเอ้ย อะแดปใช้ได้กับเอ่อประเทศของเขาหลังจากนั้นปุ๊บจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นของแบบเจ้าอาณานิคมเนาะแต่กลับกลายเป็นว่าตอนเนี้ยดังในฐานะที่เป็นสตรีทฟู้ดของประเทศเวียดนามไปแล้วก็เกิดจากการปรับตัวของประเทศเขานั่นเองทีนี้อาจจะต้องมาลองถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆนะคะเป็น
อืม อืม อืม
ธีมที่แบบว่าชอบทานในส่วนของ BanhMi เนาะไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนๆท่านใดเคยไปประเทศเวียดนามแล้วก็ชอบร้านไหนมากที่สุดอะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ